เอาล่ะทุกคนเหมือนวาร์ปข้ามมาที่คืนที่ยี่สิบพี่โอไปเคมของอยู่แป๊บหนึ่งนะครับเปิดมาก็เจอตานี่เลย ส้วมลุงว้าวฉีดเป็ดก่อน เฮ้ยดูเหมือนมันจะร้ายกาจขึ้น นี่มันคืออะไรครับทุกคน บอกเลยว่านี่คือโหมด story ซึ่ง มันเอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยตกใจหมดนึกว่าอะไร โอ้ ดูเหมือนว่าตัวมันเองก็จะหยุดเวลาได้หรือเปล่ามันมีความสามารถอะไรเจ้าตัวหัวโล้นตัวนี้ มันมีความเป็นหัวโล้น G-Man หัวโล้น G-Man ใช่ไหมดับดิ้นไปซะอย่าง อัปเกรดอ๋อมันคืออัปเกรด Scientist เจ้านี่เวอร์ชั่นใหม่ใส่แว่นดำ ส้วมเวอร์ชั่นใหม่ใส่แว่นดำยัดหน้าเข้าไปซะอ๋อ ยิงยาวไปซะตัวเอง ตายยัง เรียบร้อยไหมเหลือหนึ่งหนึ่งไหนไหนคือหนึ่ง เฮ้ยอยู่ไหนอะ ไหนอะ อีหยังโอ้ยนู่นเหรอ นู่นเหรอนั่นไง เจ้านั่นใช่ไหม นี่แน่ยิงเข้าไป มันคืออะไรเนี่ย เจ้าไททันดิวแมนถูกสิงเหรอ ช่วยเพื่อนซะหน่อยเป็นไร ยิงเข้าไป อาจเข้าไปอูใส่เกราะด้วย โอ้โหอะไรเนี่ยโคตรโหด โอ้โหบ้าบอนะจอดนี่ไททันดิวแมน สองจุดศูนย์ จริงด้วยโอ้โห เอามางัดกับเรา เดี๋ยวตัวช่วย น้องต้องมาแล้วเครื่องบิน มา นอกจากไปเครื่องบินแล้วปล่อย missile ด้วยโอ้โหสุดยอด งัดกันหน่อยเป็นไงวัยรุ่น โคตรโหด เหลือแค่หนึ่งยังกระบอสเลย อัดเข้าไปโอ้โหสะดุ้งเลยครับอย่างงี้ เจอ missile บาซูก้าเข้าไป ให้มันรู้สบ้างว่าพี่เป็นใคร ยิงหน้าก็ไม่มี critical งัดก็ให้ล่วงไหมล่ะ เรียบร้อยชนะจนได้อ่าโหมด story ผ่านเฉยเลยฮะ อ๋อนี่ไง โอ้นี่ก็ปล่อยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเอาล่ะทุกคน เดี๋ยวก่อน ช่วงนี้มีตังค์ประมาณแสนกว่าเดี๋ยวก่อนขอคดีก่อน กระเป๋าทั้งหมดมีอันนี้เปิดทั้งหมดป๊าบเรียบร้อยฮะคดีลูกสุนัขคืออะไรวะ ไม่รู้อะ quest เป็นไงบ้างเรียกร้องมา ของเยอะของเยอะช่วงนี้ของเยอะเดี๋ยวก่อน จบละแม่จบ story โอเค พี่ก็สบายแล้วครับนี่เอาแล้วครับได้นิวเคลียร์มา Super Speaker Guy เออได้ตัวนี้มาด้วยแฮะ จัดว่าแจ่มอยากได้ตัวเขียวบ้างจัง ต้องทำยังไงถึงจะได้เธอ เดี๋ยวนะ มันคือตัวอะไรวะเนี่ย เอานะวันที่เจ็ด tvman สองจุดศูนย์ โต้ตอบไม่ได้ต้องใช้ Robux แล้วนี่แหละวันที่เจ็ดอ้าวได้ตัวนี้ว่ะ เฮ้ยอ่าโอเคได้ตัวนี้โอเคเข้าใจ แล้วตัวนี้ได้ไหมอะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ นี่คืออะไรปืนอะไรหรือเปล่า ขอดูหน่อย ไม่ได้ใช้เงินซื้อความสำเร็จอีกแล้วส้วมทองคำ โอ้โอ ตรงนี้เราได้หมดแล้ว แล้วตรงนี้ล่ะซุปเปอร์ลำโพงผู้ชาย ไหนโต้ตอบดูสิ Robux อีกแล้วตัวเอง ไอ้เจ้าตัวนี้ดีกว่า ซุปเปอร์เลื่อยคนกล้องอะไรวะเนี่ย Robux อีกแล้วไม่เป็นไร งั้นเราไปลุยกันดีกว่าโหมดไหนดีเข้าโหมดยากกันดีไหม อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะเราไปดูโหมดยาก hard mode ผลงานจากเกม Geek Studio Hard Mode มีอะไรเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่ รวบรวมปุ๊บปุ๊บปุ๊บต้องรวบรวมเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้เลยอะรวบรวมเท่าไหร่ เดี๋ยวเรียกร้องก็ไม่มีด้วยบ้าบอที่สุด ว้าแย่จริง เรามีสี่พันกว่า มันต้องเท่าไหร่ละเนี่ยไม่ได้บอกไง เดี๋ยวดูก่อนนะมันต้องรวบรวมเท่าไหร่ ตึ๊ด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 โอ้โห หกร้อยห้าพันอันนี้เหรอได้เปล่า อ่านี่ไงโอ้ยได้ได้อะไรไม่รู้แหละมาแล้วครับของดี ขอลองดูหน่อยได้ไหม ไฮยะมาแล้วตัวนี้เขาเรียกอะไร การ์ดบทบาทมนุษย์คอมพิวเตอร์ไททันไททันคอมพิวเตอร์อ่ะ งั้นลุยไหมล่ะตัวเองมา Titan คอมพิวเตอร์ ใช้เลยดีกว่า มา เฮ้ยโคตรเท่เอาแล้วครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดไหมล่ะ Titan คอมพิวเตอร์มาแล้ว นี่ Titan computer man มาโคตรโหด โอ้โห โอ้ยแจ๋วเลยอย่างนี้ Titan computer man ยิงให้ตุยไป ป๋า ไม่แน่ฉีดโอ้ยเล่นสงกรานต์กันเลยทีเดียวตัวเอง โคตรโหด มาละ computer man คอมพิวเตอร์ มีปีกด้วยเป็นรุ่นใหม่มีปีก ถ้าคิวเป็นไงโอ้โหคิวก็คือเหาะนั่นเอง อ่าครับยิง ยิงยาว ไม่ตุยก็ไม่รู้ทำไงละฟันตีตัวเอง ยิงแบบจ่อๆพลังขึ้นเต่าสุดยอดไปเลยเป็นไงล่ะ โคตรโหดเอาละครับการมาของ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์อุ้ยเจ้านั่นอยู่นู่นทำไมมันอยู่ข้างนอกมันไม่มันไม่เคลื่อนไหวหรือไงเนี่ย มันโดนล็อกใช่ไหม เฮ้ยท่าอะไรของเขาเนี่ยนั่นมันท่าดิวแมนนี่หว่า หวัดดีดิวแมน อ่าพลังขึ้นเต่าอเวจี สุดยอดไปเลยเป็นไงพี่น้อง บอกเลยเลยว่าแจ่มอ่าเจ้าตัวนั้นอ้าวไม่มีนี่หว่า อยู่ไหนกันอุ้ยนั่นไง ทำไมมันอยู่ข้างนอกอะ ไม่เข้าใจ เยอะนักใช่ไหมมา ปล่อยไว้ขึ้นเอาว้าวโหโคตรโหดโอ้โห เต็มคาราเบล ปล่อยแบบสุดๆว้า ยิงกันกระจุยอะช่วงนี้ เก็บของได้ไหมเนี่ย โอ้ว้าวสุดยอดเก็บของได้ด้วย ได้ยี่สิบยี่สิบเมาส์ มา ปาดมา damage mutant ใช่ไหม damage mutant จัดไปดีครับรออะไร ปุ๊บปั๊บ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  โคตรโหดมา อะไรเนี่ยไม่ได้เหรอ ทำไมไม่ได้อะ จ่ออย่างนี้ได้ไหมอ่ะได้ได้เว้ยเฮ้ย งั้นมันแลกกันหน่อยเป็นไงล่ะเบิ่มบัม บอกได้เลยว่าสะอาดเอี่ยมอ่อง หลอดสะอาดแล้วตอนนี้ มา สุดยอดเลย เล่นอะไรกันตัวเองนี่ไง ไอ้เจ้านี่ใช่ไหม ไปเลยดีกว่าปื๊ดก็ให้เต็ม เต็มหลอดเต็มกราฟเอาตัวเล็กด้วย เผาไหม้เผาไหม้ให้หมดนี่ เรียบร้อยเต็มกราฟ สะอาดเอี่ยมอ่อง โอ้ยังมียังมีจิกกัด เจ้าส้วมส้วมชิวาว่า ไป เต็มคาราเบลโอ้เขาให้นู่นโคตรโหด มาเลยดีกว่า โคตรโหดมาแล้วครับ ปล่อยพลังขึ้นเต่าแบบนี้ โคตรเท่ นี่ให้มันรู้ซะบ้างแจ๋วเลย เอาละครับอ๋อ อุ้ยเจ้านั่นมาแล้วแซนทิส ป่ายิงใกล้แบบนี้อ่านอนกิ้งโคโล มาเลย นี่ jetpack ใช่ไหม G-Man jetpack หรือเปล่า ล่วงมาซะ เฮ้ยจัดว่าแจ๋วเลยนี่โหมดยากนะเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วโหมดยากนี่มันต้องไม่ธรรมดาแล้วมาเลย ปังเอาให้โอ้โหโคตรโหดพลังขึ้นเต่า นี่ยิงแช่แช่ฟีด freezer ไป มา โอ้โหลุม ลุมถึง โคตรโหด อะไรกันเนี่ย อ่ายิงไว้เอาอีกทีนึงปงให้ไม่ล่วงไม่ล่วงเอาเท่าไหร่ล่ะ โอ้โหโคตรโหดตอนนี้ รถ dot ahead อะไรได้บ้างเนี่ยโอเค ได้ของนี่หน่อย นี่เก็บได้ไหมอ่าได้นี่หน่อย เฮ้ยมาอีกแล้วมา มาอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย มาเผาส้วมแล้วกันตอนนี้ล้างให้สะอาด บอกได้เลยว่าสะอาดเอี่ยมมาก นี่อ่ะ มา เล่นให้เอี่ยม เล่นให้เอี่ยมมา โอ้โหเจ้าดิวแมนโหดร้ายใช้ได้เลยทีเดียว อ่า ถือว่าแจ๋วอ่ะยังเหลือยังเหลือก็ซัดสิครับรออะไรสุดยอดเวลาพลังคลื่นเต่า ไม่โอ้โหสุดยอด อ่ะ โชว์ของประมาณนี้นี่คือ Titan คอมพิวเตอร์ใช่ไหมเนี่ย จะเรียกว่าไงดีอ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถือว่าตัวใหม่มาแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าโอเคโคตรเท่เลยอ่ะ Titan คอมพิวเตอร์ เฮ้ยอะไรเนี่ยเล่นอะไรโอเคนึกว่าใคร อ่ะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พี่โอด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวไปต่อ map อื่นกันบ้างเผื่อว่าจะเบื่อกันแล้วก็สลับกันไปสลับกันมาแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะโอเคไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ